หมูก่อนไหม
หมูหมูหมาหมากากาไก่หมู
หมูหมาหมากากาไก่ไก่หมู
โอ้ย basic หมาหมูไก่กาไก่หมูหมาหมู
กาหมูหมากาหมูหมาแมวไก่
แมวมา <laughs> ไก่แมวหมูหมา
ไก่กาแมวม้าม้ากาแมวหมู
เฮ้ยทำได้ยังไงวะ ม้าม้าหมาม้าหมาหมาหมี ทำไมใช่แต่อันยากอะ
แมวไก่หมาหมีหมีกาแมวหมา
หมูม้าวัวหมาไก่วัวหมาหมา
วัวหมูหมีไก่แมวกาหมาม้าเอ้ย
ทำได้ไงวะ ทำไมพี่เล็กเก่งอ่ะ
เฮ้ยถูกหมดเลยอ่ะ
พี่ดูมาก่อนปะเนี่ย
ไม่มี